นี่แหละไม่ต้องไปเมืองเหนือแล้วเนี่ยไป มาอินเดียเนี่ยสัมผัส ถ้าเราอยากจะไปหิมะก็นั่นแหละแคชเมียร์ แคชเมียร์เลลาดักอะไรแบบนี้ ไปดารัมซาลา ดาร์จิลิงนะฮะก็มีหิมะเยอะ เป็นบรรยากาศอินเดียก็มี หลายเวอร์ชั่น หนาวสุดๆร้อนสุดๆสวยสุดๆ ขี้เหร่สุดๆ <laughs> อะไรสุดๆเลยอยู่นี่แหละ สุดสุดไปแล้ว สุดยอดเลย สวยสุดๆรวยสุดๆสวยสุดๆมีความงามนาง วิสาขา เป็นว่าความงาม ปัญจกัลยาณี
อาทิตย์นั่นเหรอ
พระอาทิตย์โดนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะแต่ว่าส่องไม่ทัน <laughs> พระอาทิตย์ เห็นพอลางๆเออเยอะ
หมอกเยอะจัง
หกองศาไม่ธรรมดา <coughs> มองไม่เห็น ขนาดเรือมันยังไม่กล้าวิ่งเร็วอ่าค่อยๆ
คิวคิว ไปไหนแล้วออดี้อ่ะอ๋อไปนู่น
<laughs>
รอรอรอก็ออดี้
อ้าวพระรถพระรถ <laughs> พระรถ เออ
ฮะ
<laughs>
เอาเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอกล้องตัวนู้นก่อน อันชิดอย่าเพิ่งมารอกล้องตัวนู้นก่อน อ๋อ อ๋อจะเอางวง
อ้าว อันนั้นมองไม่เห็นเรา เราก็มองไม่เห็นมัน <coughs> เออแล้วก็เป็นเรือนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว ทางอาจจะเป็นเนปาล เนปาล <coughs> ก็ได้บรรยากาศความ สวยงามอีกแบบหนึ่ง ธรรมชาติ ความ เป็นอินเดียแท้ คือเราบางทีเราจะมุมมองมุมมอง ในทางที่ ไม่ดีแต่ความจริงเขาก็มี สิ่งดีๆเยอะเรามองให้เห็นก็แล้วกัน มองให้เห็น เราต้องเป็นผู้มีตาปัญญามีตาที่ จะนำพา ส่วนที่ดีๆมาใช้ได้ พระอาทิตย์ก็เห็นแวบๆไม่ออกเลยพระอาทิตย์ เออนั่นพระอาทิตย์พระอาทิตย์ พระอาทิตย์โผล่แล้ว <coughs> ก็อินเดียเขาก็บูชานะอ่า เดี๋ยวเราสวดบทอ่าอุเทจะหน่อยนะอ่านำหน้าไปทางโน้นพระอาทิตย์นั่นนะ อุเดจายากุมาเอกราชาหาริสวันโนปัตวิปปะโสตังตังนามาสามิหาริสวัน ปัทวิปภาสังตยาสกุตาวิหาเรมุดิวสังเยปัมมนาเวดกุสาปธัมเมเตเมนะโม ปาลยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรวาสมกาปยิติ อันนี้เป็นคาถานกยูงทอง นกยูงทองเอาจะหากินก็จะต้องคาถาตัวนี้ นี่เราก็ได้ คาถา ภาวนาให้เดินทางรอดพ้นปลอดภัย